ดูหลักการทำงานของมัน เฟืองสองชั้น ติ้ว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  ชั้นที่หนึ่ง ติ้ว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  ชั้นที่สอง จี๊ด จี๊ดจี๊ดจี๊ด ไม่มีอะไรไม่กอไผ่กอลวก ตัวนี้คือมิตซูบิชิ 4G 92 สังเกตทุกครั้งโอริง โอริง โอริงลูกสูบ ต้องอยู่ในทิศทางที่เป็นคนอยู่ ใส่ผิดไม่ได้ เราวางมันวางยากแล้วก็ ไปไหนอะ ใช้คืนหน่อยน็อตไปไหนวะน็อตจับ นี่ไงน็อต แน่น็อตมีรูให้น็อตขันก็ขันไว้จะได้หิ้วง่ายๆ นี่เขาไว้แบบหิ้วปีกชึบนี่ก็ใส่ ดูมือเดียวก็ทำได้ ดูลิงให้ตรง ตรงรูลิงตรงรูก็อยู่ลักษณะนี้ก็ปึ๊บ แล้วก็เข้า นั่น พอดีดูปิดจบพิธี ปิดไปไหนวะ ใส่ปิ้น โอ้ยปวดหลัง จากนั้นเราก็ใส่ชุดนี้เข้าไปเพราะถ้าวางปุ๊บมันก็จะดันปุ๊บขึ้นมา โอ้ยเมื่อย ดึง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  เหลือเท่ากับที่นี้ เมื่อจะตื่นแล้วดูเปิดแผ่น